สวัสดีค่ะ คลิปที่แล้วเราถักจนถึงแถวนี้นะคะ แถวที่หก แถวที่หกก็ พอหนึ่งคอเจ็ดหลักนะคะ มีโซ่ขั้นสอง โซ่ขั้นสองทุกหลักเลยนะคะ ทั้งเจ็ดหลัก แล้วก็โซ่หนึ่งนะคะ มา ซีเข้าไปตรงโซ่ที่สามนะคะ แทงลงไปแล้วก็ดึง ผ่านออกมาเลยนะคะ แถวต่อไปแล้วก็โซ่ โซ่สามเหมือนเดิม แล้วก็ถักพอหนึ่งคอหลักถัดไปอีกหนึ่งครั้งนะคะ ปลดออกสองนะคะ แล้วก็พักไว้นะคะ แล้วก็พันหัวเข็มนะคะ แทงลงไปที่หลักที่สองนะคะ ทำพอหนึ่งคอ พันหนึ่งครั้งดึงขึ้นมาปลดสองนะคะ แล้วพักไว้ แล้วก็พันอีกหนึ่งครั้งถักช่องถัดไป ดึงขึ้นมา ปลดออกสองห่วง เหลือสี่ก็รวบหมดเลยนะคะ รวบหมดอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็โซ่สาม โซ่สาม แล้วก็ในแต่ละช่องนะทั้งหมด หกช่องนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ช่องนะคะ หกช่องเจ็ดหลัก ในช่องที่หนึ่งเราจะทำพอหนึ่งคอสามครั้งรวบพร้อมกันนะคะ พันหนึ่งครั้งแทงลงไปในช่องที่หนึ่ง ดึงขึ้นมาปลดออกสอง พันอีกหนึ่งครั้งนะคะ แทงลงไปในช่องเดิม ดึงขึ้นมาปลดสอง พันอีกหนึ่งครั้ง แทงลงไปในช่องเดิมนะคะ ดึงขึ้นมา ปลดสอง เหลือสี่ สี่ห่วงนะคะ รวบหมดเลย เนี่ยค่ะ แล้วก็โซ่ โซ่สาม โซ่สามนะคะ แล้วก็ในช่องถัดไปก็ทำเหมือนเดิมนะคะ พอหนึ่งคอสามครั้ง รวบพร้อมกัน สอง สาม แล้วก็รวบ นี่นะคะ แล้วก็โซ่สาม เหมือนเดิมนะคะ พอหนึ่งคอสามครั้งรวบพร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม รวบ ทำไปทุกช่องเลยนะคะ จะมีอยู่ทั้งหมดหกช่อง นี่นะคะ ก็จะได้ทั้งหมดหกเม็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ แล้วก็โซ่สอง โซ่สอง ดูให้แน่ ใช้โซ่สามนะคะ ไม่ใช่โซ่สอง โซ่สาม โซ่สามเหมือนกันหมดนะคะ โซ่สาม แล้วก็ถักพอหนึ่งคอสองหลักแรก หนึ่ง พันหัวเข็มครั้งที่หนึ่ง ปลดออกสอง พันหัวเข็มอีกครั้งแทงลงไปที่หลักที่สอง ปลดออกสอง แล้วก็พันหัวเข็มอีกครั้งหนึ่งแทงไปที่สามหลักถัดไปลงหลักที่สองนะคะ ปลดออกสอง แล้วพันอีกหนึ่งครั้งลงหลักที่สาม ปลดออกสอง แล้วก็รวบหมดเลย จะเป็นอย่างนี้นะคะ ลายจะเป็นอย่างนี้ แล้วก็โซ่สาม แล้วก็มาในช่องแรกทำเหมือนเดิมพอหนึ่งคอสามครั้งรวบพร้อมกัน โซ่สาม แถวนี้ใช้โซ่สามหมดเลยนะคะ ทุกช่อง เราก็ถักมาจนชนรอบนะคะ เราถักอันนี้ครบหกเม็ดแล้วนะคะ มาชนรอบเราก็โซ่สาม โซ่สาม แล้วก็มาตรงจุดรวบตรงนี้นะคะ จุดเริ่มต้น เด็ดแทงลงไปแล้วก็ดึงผ่านออกมาเลยนะคะ ขึ้นแถวใหม่ด้วยการ <coughs> แทงลงไปในแต่ละโซ่นะคะ ดึงผ่านออกมานะคะ แทงลงไปในโซ่ถัดไปแล้วก็ดึงผ่านออกมา แทงลงไปทุกโซ่เลยนะคะ ถึงตรงนี้เราก็แทงเข้าไป นี่นะคะ ดึงผ่านออกมา เข้ามาในช่องแรกนะคะ ดึงผ่านออกมา พอดึงผ่านมาตรงถึงช่องแรกนะคะ เราก็ขึ้นโซ่สาม แล้วก็ทำเม็ดนะคะ ทำพอหนึ่งคออีกสองครั้งรวบพร้อมกับกับโซ่นะคะ พันหนึ่งครั้ง แทงลงไป ดึงขึ้นมาปลดสอง พันอีก หนึ่งครั้ง แทงลงไปปลดสอง แล้วก็รวบหมด นี่นะคะ แล้วก็โซ่สอง แล้วก็ทำพอหนึ่งคออีกสามครั้งรวบพร้อมกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็รวบ แล้วก็โซ่สี่ ทำเม็ดนะคะ แทงเข้าไปบนหัวของเม็ด เม็ดที่สองนะคะ ดึง ผ่านเข้าไปนะ มันจะ มันจะเห็นสี่เส้นนะคะ แล้วก็ดึงออกมานะคะ ปลดออกหมดเลยนะคะ เป็นเม็ด แล้วก็โซ่สอง แล้วก็ทำพอหนึ่งคอสามครั้งรวบพร้อมกันอีกหนึ่ง อีกหนึ่งชุด นี่นะคะ จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็โซ่สอง คอทอลงในช่องถัดไป แล้วก็โซ่สอง ชุดต่อไปก็ทำแบบนี้อีกนะคะ พอหนึ่งคอสามครั้งรวบพร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม แล้วก็โซ่สอง แล้วก็พอหนึ่งคออีกสองครั้ง อีกสามครั้งรวบพร้อมกัน แล้วก็โซ่สี่ทำเม็ด แทงลงไปบน โซ่แรกนะคะ แล้วก็ผ่านลงไปสามสี่เส้นนะคะ ทั้งหมดจะมีสี่เส้นในเข็ม แล้วก็ดึงออกหมดเลย ดึงผ่านออกมา เลยนะคะ แล้วก็โซ่สอง แล้วก็ถักพอหนึ่งคออีกสามครั้งรวบพร้อมกัน ได้สามเม็ดแล้วก็โซ่สอง แล้วคอทอนลงในช่องถัดไป แล้วก็โซ่สองทำเหมือนเดิมนะคะ ทำสามเม็ด หนึ่ง สอง สาม เม็ดที่หนึ่งนะคะ โซ่สอง ทำเม็ดที่สอง หนึ่ง สอง สาม พอเม็ดที่สองเสร็จก็ทำเม็ดข้างบนเม็ดที่สอง โซ่สี่ แทงเข้าไปสี่เส้นเลยนะคะ แล้วก็ดึงออกหมด ดึงผ่านออกหมดเลยนะคะ แล้วก็โซ่สอง แล้วก็ทำเม็ดที่สาม หนึ่ง สอง สาม เราก็จะเห็นตรงนี้จะมีได้สามดอกนะคะ หนึ่ง สอง สาม พอครบสามดอกแล้วนะคะ เราก็ถักข้ามมาตรงนี้เลยนะคะ ชุดต่อไปนี่ตรงนี้เลยนะคะ ตรงที่หกหลัก หกเม็ดนี่นะคะ ระหว่างเม็ดที่หนึ่งกับเม็ดที่สองเราก็ถักเหมือนเดิม คอหนึ่งคอสามครั้ง รวบพร้อมกัน โซ่สอง แล้วก็เม็ดที่สอง หนึ่ง สอง สาม แล้วก็โซ่สี่ รวบออกนะคะ โซ่สอง หนึ่ง สอง สาม แล้วก็รวบ นี่นะคะ แล้วก็โซ่สอง แล้วก็มาคอทอที่ช่องถัดไป ก็ทำเหมือนเดิมนะคะ ทำไปทั้งหมดเลยนะคะ หนึ่งลาย ไอ้หนึ่งชุดก็จะมีสาม สามดอก หนึ่ง สอง สาม แล้วก็มาติดกันดอกถัดไปอีกสามดอกถัดไปนะคะ ตรงนี้จะติดกันนะคะ ตรงระหว่าง ระหว่างหนึ่งชุดจะติดกันไม่มีโซ่ขั้นเลยนะคะ ตรงระหว่าง ตรง ตรงในชุดก็จะมีโซ่สองขั้นตรงนี้ ทำคอทอลงไปตรงนี้นะคะ เราก็จะถักไปจนรอบเลยนะคะ เราก็จะได้งานชิ้นที่หนึ่งแล้วนะคะ ชั้นที่หนึ่งแล้วนะคะ อันนี้มาดอกสุดท้ายแล้วนะคะ แล้วก็มาให้ชนกับกลีบแรกนี่นะคะ ที่เราทำตรงปลายแหลมของกลีบแรกนะคะ แทงลงไปนะคะ แล้วก็ดึงผ่านออกมาเลย ก็จะจบ ชั้นแรกนะคะ ชั้นแรก ต่อไปเราก็จะจะขึ้นชั้นต่อไปเราก็ถักโซ่ โซ่สี่นะคะ โซ่สี่นะคะ แล้วก็ ตรงนี้จะมี ตรงปลายแหลมนี่จะมีโซ่สองข้างนี่นะคะ เราแทงจากข้างหลังขึ้นมามาที่โซ่ตัวแรกนี่นะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็ถักคอทอ ถักคอทอลงไปนะคะ แล้วก็โซ่ห้า โซ่ห้า แล้วก็มาตรงช่วงนี้นะคะ แทงเข้าไปอย่างนี้ขึ้นจากข้างหลัง ขึ้นมา แล้วก็อ้อมลงไปข้างหลัง ถักคอทอเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็โซ่ห้า นี้เราจะทำชั้นที่สองแล้วนะคะ เหมือนเดิมนะคะ มาที่ตรงนี้นะคะ ตรงระหว่างดอกสองดอกแทงลงไป แทงขึ้นมาแล้วก็กลับลงไปข้างล่าง แล้วก็ถักคอทอ แล้วก็โซ่ห้า ก็จะมาช่วงนี้นะคะ ช่วงที่มีตรงนี้สองข้างนี่นะคะ ช่วงที่หนึ่ง ช่วงที่สองนะคะ เราก็จะมาตรงช่องโซ่แรกก่อนนะคะ ถักคอทอเข้าไป แล้วก็โซ่ห้า แล้วก็มาตรงช่องที่ ช่วงที่สองตรงนี้นะคะ อันแรกเราทำข้างนี้นะคะ ตอนนี้เราก็จะมาทำข้างนี้ ถักคอทอลงไป แล้วก็โซ่ห้าเหมือนเดิมนะคะ มาที่ตรงนี้ แทงขึ้นมาแล้วก็ถักคอทอลงไป ตอนนี้ก็มาตรงนี้ แล้วก็ถักคอทอ โซ่ห้า อันนี้ก็จะมาดอกตรงนี้นะคะ แล้วก็มาตรงนี้ นี่นะคะ แทงคอทอลงไปตรงนี้ โซ่ห้า แล้วก็มาอีกข้างหนึ่งตรงนี้ ควักลงไปแล้วก็ทำคอทอ ก็ทำไปจนรอบเลยนะคะ แต่แถวนี้นะคะ มันจะมีพิเศษนิดหนึ่งนะคะ คือเราทำไปเรื่อยๆนะคะ จนเกือบชนรอบนะคะ จนจะเกือบชนรอบแล้วเราจะมานับนะคะ นับเป็นช่วงละสามช่อง ต่อไปสามช่องจะเท่ากับหนึ่งลายนะคะ ถ้ามันไม่พอดีเราก็ต้องเพิ่มช่องเข้าไปนะคะ เดี๋ยวจะทำให้จะจะนับให้ดูนะคะ อันนี้เราก็ถักมา เกือบถึงแล้วนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่ก็จะชนรอบเลยนะคะ เราก็มานับก่อน อันนี้ก็เหลืออันนึงก็จะชนรอบเรามานับก่อนนะคะ นับสามห่วงเท่ากับหนึ่งลายนะคะ เรานับห่วงแรกนี้นะคะ ตรงที่โซ่สี่ที่โซ่สามไปเกี่ยวตรงนี้เราไม่นับนะคะ ตรงนี้เราไม่นับเนี่ย ตรงนี้ที่เรามีโซ่มาเกี่ยวตรงนี้เราไม่นับ เรานับอันนี้ห่วงที่หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม แล้วก็หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สองแล้วนะคะ อันนี้ก็มาสามนี้เลยนะคะ สามนี้ ถ้าไม่พอเราก็ ถักเพิ่มให้พอนะคะจะเกี่ยวตรงไหนก็ได้นะคะ ให้ได้ครบสามช่อง อันนี้ครบสามช่องแล้วนะคะ เราก็มา เข้าไปที่ ช่องแรกเลยนะคะ ช่องแรก ซี เข้าไปในช่องแรก แล้วก็เริ่มลายเลยนะคะ โซ่สาม ถักคอหนึ่งคอหนึ่ง เอ่อ สองครั้ง นี่นะคะ แล้วก็โซ่ห้า แล้วคอทอในห่วงถัดไป แล้วก็โซ่ห้า อันนี้ก็จะเป็นลายแถวที่หนึ่งนะคะ แล้วก็มาถักคอหนึ่งคอสามหลักถัดไป แล้วก็โซ่หนึ่ง โซ่หนึ่งแล้วมาคอทอ ตรงนี้นะคะ เอ่อ พอหนึ่งคอนะคะ ตามลายเลยนะคะ นี่นะคะ โซ่ห้าแล้วก็มาคอทอในช่องถัดไป ในห่วงถัดไป โซ่ห้ามาพอหนึ่งคอสามหลัก ที่ห่วงถัดไป โซ่หนึ่ง แล้วก็พอหนึ่งคอสามหลักถัดไป ที่ห่วงถัดไปนะคะ แล้วก็โซ่ห้า คอทอที่ห่วงถัดไป แล้วก็พอหนึ่งคอสามหลักที่ห่วงถัดไป โซ่หนึ่ง พอหนึ่งคอสามหลักที่ห่วงถัดไป นะคะ ลายก็จะมา มาเหมือนแถวแรกนี่นะคะ เราก็จะเริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ไปเรื่อยๆ ตามลายได้เลยนะคะ อันนี้เราก็ถักไปตามลาย ก็จะมาชนรอบพอดี ก็ยังไม่ถึงรอบ เนี่ยถ้าเรานับเราก็จะ ถักลายได้ตรงพอดีนะคะ ชนรอบพอดี ต้องนับสามช่องเท่ากับสามห่วงเท่ากับหนึ่งลายนะคะ อันนี้ก็โซ่หนึ่งแล้วก็ มาชนรอบ นี่นะคะ นี่ แล้วก็ถักแถวที่สองแถวที่สามแถวที่สี่ ตามลายไปเรื่อยๆนะคะ จนได้อีกชั้นหนึ่ง ชั้นที่สามก็ทำเหมือนกันนะคะ ถักแบบนี้นะคะ เริ่มเหมือนตรงนี้นะคะ ถักโซ่ตรงนี้ตรงนี้ไป แล้วก็เริ่มแถวที่หนึ่ง สอง สาม สี่ไปเรื่อยๆ อันนี้ก็เริ่มแถวที่สองของลาย ค่ะ ก็จะเป็นอย่างนี้ ลายก็จะเป็นชั้นอย่างนี้นะคะ ก็จะขึ้นเป็นชั้นๆ แบบนี้นะคะ จะเป็นชั้นอย่างนี้นะคะ อันนี้จะถักใส่สามชั้น แล้วก็ถักให้ได้สามชั้นนะคะ ถักสามชั้นแล้วเดี๋ยวมาพบกันตรงที่ต่อตัวเสื้อนะคะ แถวคลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ ถักให้ได้สามชั้นนะคะ แล้วเดี๋ยวมาคำนวณตัวเสื้อกับแขนเสื้อนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม YouTube ของ Jim Handmade เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ